ค่ะพี่นาง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่นาง
ทำไมเสียงอ่อยๆจังเลย
มัวแต่ฟังเสียงกบ
<laughs> อ๋อฟังเสียงกบบ่คะ
เสียงกบเนาะ
โน
อ๋อได้ยินเสียงกบอีกแล้ว นี่ได้ยินตรงนี้พี่นาง มาสอง
โน
มาสองรอบแล้วได้ยินอีกแล้ว
เก้าแน่นอนมาอีกแล้ว
ก้าวมาอีกบอกพี่นาง
อืม
นี่ตรงนี้แหละ ได้ยินเสียงตรงนี้แหละตรงตรงทางออกถ้ำ
อ่างเกากีเจงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแก้บยุ่น หวยออกเสร็จก็ฝันเลย
โอ้ฝันต่องวดเลยเนาะพี่นางเนาะ
ฝันตองวด
ฝันต่องวดเลย
จ้ะ
ฝันมาได้นั่งรถอีกแล้ว <laughs> นั่งรถบัสทีนี้
ค่ะ จ้ะ
ก็ไม่รู้ไปไหนในความฝันน่ะมันจำไม่ได้รู้แต่ว่าตัวเองน่ะได้นั่งรถบัส
ค่ะ
นั่งรถบัสแล้วก็ลงลงแล้วกำลังจะไปต่อขึ้นอีกหนึ่งคันแต่ว่าทีนี้ มันไม่ได้ขึ้นคันนั้นก็ตามขึ้นคันเดิมคันที่ตัวเองเราลงน่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาก็เลื่อนไปจอดอีกหนึ่งที่ตัวเองก็วิ่งตามไปแล้วทีนี้รถไอ้รถคันที่เรานั่งมาน่ะมันเสีย ทีนี้คนเขาก็ลงมาจากรถเขาก็มาทะเลาะกันเพราะว่ารถมันเสียแล้วคนก็ทะเลาะกันรถ คนในรถนั้นนะ
จ้ะ
ค่ะ
ทะเลาะกันตีกัน ก็นั่นแหละ แล้วตัวเองก็ได้ไปเห็นเขาทะเลาะกันตีกันแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอีกคนนึงเขาจะเอาปืนมายิงตัวเองแต่ว่าทีนี้เขาก็ไม่ยิง
อืม
ก็เลยถามก็เลยบอกว่าโอ้จะยิงทำไมทะเลาะกันแค่นี้ก็จะต้องยิงกันว่างี้แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยิง
อืม
ก็ตื่น
อืม
แล้วก็ มาวันเมื่อวันที่สี่ไปนอนที่บ้าน อันนั้นก็ฝันดี ฝันว่า ไปนอนที่บ้านเสร็จแล้วก็ได้ไปเห็นข้าวอีกบ้าน ตรงข้ามกันน่ะ ในข้าวเขาก็เปิดยุ้งน่ะข้าวข้าวเปลือกเต็ม
จ้ะ
สูงมากเลยนะในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวบ้านหลังนั้นน่ะสูง
จ้ะ
แล้วทีนี้หลานเขาก็เป็นคนไปเปิดแล้วก็แซะแซะแซะเอาข้าวลงแล้วทีนี้เด็กคนนั้นก็ขึ้นไปอยู่บนกองข้าว
ค่ะ
อืม
ไอเราก็เลยบอกว่า โอ้ยเด็กคนนี้คงจะเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของข้าวมั้งถึงได้ขึ้นขึ้นไปอยู่บนข้าวได้ว่างี้เป็นเด็กผู้หญิง
อืม
จ้ะอืม
ค่ะ
จ้ะก็นั่นแหละ แล้วทีนี้ เอาจ้าเขาน่ะ ตาเขาเขาก็บอกว่า ไอตอนที่เราเห็นเห็นข้าวเปลือกนะสูงนั้นแล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า แต่ก่อนน่ะเขาเคยทำเคยทำไอ งานที่วัดหลวงปู่สวงแต่ก่อนเขาว่า แต่นานแล้วนะ
จ้ะ
ทางนี้ก็ว่าจะไม่พูดแหละแต่ทีนี้ก็ทีนี้เราที่เราพูดน่ะไม่ใช่อะไรหรอกเอามาตีเลข
จ้ะเอามาตีเลขเนาะ
กลัวจะเป็นเลขเดิมไงเพราะว่าเขาบอ
จ้ะ จ้ะ
อืม
กว่าแต่ก่อนปี
แต่ก่อน
ค่ะ
เดิม
อืมจ้ะ
จ้ะแต่ก่อนเนาะ
กว่าจะเป็นเลขเก่ามาเนาะ
กินยายอันนี้พูดเขมรนะพูด
จ้ะ
ค่ะ
เขมรว่า อันนี้พูดภาษาเขมรเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
กีทา ពីដើមណាឲ្យចាស់ណាធ្វើការរងนุ่งគេថាអូយគេថាប្រាប់លេខត្រូវគ្រប់ទីងួនផង YouTube វាមួគេអូនស្តាងអើយវាយកស្តាងទៅស្លេខមិនឃើញត្រូវเลยគេថាបែកបាក់អស់ <laughs> กินยังแจ้งนะ
จ้ะ
ทีนี้เราก็ว่าจะพูดดีไหม <laughs> มาได้ยินว่า เอฟ ซี โอนตังมา
จ้ะโอนมาให้อยู่จ้ะ
เออ สงสัยก็บอกว่าไม่ให้เอาบ้างเนาะ
จ้ะ <laughs> แต่ว่าจุดประสงค์ของพี่เขาไม่เป็นไร
จ้ะ
จ้ะให้มาซื้อผลไม้
ทางนี้ก็ฝันนั่นแหละ
ค่ะ
เอามาตีเลขกันอันนั้นช่างเขา
จ้ะ เนาะจ้ะ
เออตีได้ตัวไหนมั่งคะพี่นางงวดนี้
ก็อันนี้ฝันว่านั่งรถ นั่งรถบัส
ค่ะ
นั่งรถบัสแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าขึ้นสูงเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วฝันว่าได้นั่งรถแต่ว่าสูงไงแล้วมองเห็น
ค่ะ รถบัสสูงเนาะ
เราก็ตีเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ แต่รอบนี้ฝันว่าได้นั่งรถบัสนั่งรถทัวร์แต่มันก็ธรรมดานั่งไปแล้วเราก็ลง
ค่ะ
ลงแล้วเราก็วิ่งตามรถคันนั้นไป ทีนี้ก็คนทะเลาะกันนะเราก็เลยตีเป็นแปดเจ็ดสาม
ค่ะ แปดเจ็ดสามค่ะ
รถก็แปดแล้วเขาทะเลาะกันแบบ ตีกันกระจัดกระจายนะเราก็เลยเอาเลขเจ็ดใส่
ค่ะ อืม
ก็เลยเอาว่าแปดสาม คือตอนที่ตอนที่คนมารวมกันดีกันอ่ะมันเห็นอยู่คนแค่สองสามคน
ค่ะ
จ้ะทางนี้ก็เลยตีไว้แปดเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อันนี้หนึ่งเก้านี่คือเห็นข้าวสารข้าวเปลือก
ค่ะ
ข้าวเปลือกแบบกองสูงมากสูงข้าวเปลือกนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กเข้าไปอยู่ข้างบน เด็กผู้หญิงนั้นกี่ชื่อเนยนะเราก็เลยใส่หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งเก้าเอาหนึ่งไว้ไว้ข้างหน้าเอาเก้าไว้ข้างหลัง
อ๋อหนึ่งเก้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ว่าเด็กคนนั้นเขาขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปอยู่บนกองข้าวได้เราก็เลยบอกว่าโอ๊ยเขาคงจะเป็นเจ้าของข้าวมั้งเขาถึงได้ได้ขึ้นไปอยู่บนข้าวได้
จ้ะ
แต่ข้าวเปลือกนั้นสูงมากข้าวเปลือก
ค่ะ
ถ้าว่าเลขสามตัวก็ใส่เลขแปดลงไปก็ได้ถ้า เอฟ ซี จำเอาเนาะ
จ้ะ
หนึ่งเก้าแปดก็ได้ข้าวเปลือก
หนึ่งเก้าแปดก็ได้
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งเก้าสามถ้าเลขสามตัวแต่
อืมอืม
อืม
ทางนี้จะตีไว้แค่หนึ่งเก้า
ค่ะ
อันนี้ก็ เอาจ้ะ กีมาบอกแหละว่าว่าเลขแต่ก่อนกลัวมันมาเลขเดิมอะ
จ้ะ ค่ะอ๋อ
ถ้าว่าเลขเลขที่เราให้เมื่องวดที่แล้วอันนี้มันเป็นแบบสองห้าแปดสองแปดห้าเป็นเลขที่วัดไพพัฒนา
ค่ะ
แต่แต่ที่ใส่ห้าสองไว้ข้างหลังเพราะว่า วันนั้นน่ะวันที่วันที่ไปเส้นเส้นที่บ้านนะที่พี่แดงเขาลงในเฟซนั่นแหละ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
นั่นแหละกลางคืนคืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงกีถือองุ่นที่เราไหว้สองพวง
ค่ะอืม
อืม
เออก็เลยก็เลยตีว่าห้าสอง
ค่ะ
มันมาตรงกับเลขที่วัดหลวงปู่สวงที่ว่า เอาจ้ะเขามาบอกว่าแต่ก่อนเขาทำงานที่วัดไผ่พัฒนาเลขเข้าทุกงวดอะไรอย่างนี้นะ
จ้ะ
จ้ะ
เออก็เลยเลยเอามาใส่กันคือเลขด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนั้นมันสองห้าแปดอันนี้เลย
แปดห้าสอง
แปดห้าสองเพราะว่าเห็นผู้หญิงที่ถือองุ่นองุ่นที่เราเอาไปไหว้น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สองมือเลยค่ะ
คืนนั้นก็ฝันเห็นเลย
อืม
ถือสองมือเลยบ่
องุ่นสองสองพวงสีเขียวฝั่งหนึ่งสีเพราะว่าวันนั้นไหว้องุ่นดำกับองุ่นแดงสองพวงวัน
อืม
จ้ะ
ที่ไปไหว้ที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรคะพี่นางเอ
อันนี้
ในไอ้ล่างสุดนะจ๊ะ
อันนี้น่าจะ อันด้วยกันนั่นแหละฝันแหละ
อืม
มันได้ไปที่บ้านตัวเอง
ค่ะ
เห็นพ่อเห็นอะไรด้วยเป็นแบบบ้านเก่านะบ้านที่ว่าเคยที่ว่ารื้อไปแล้วนะบ้าน
ค่ะ
จ้ะ
ตัวเองอะ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เห็นพ่อไม่รู้ว่าคือในความฝันน่ะมันจำไม่ได้แต่ว่ามองไปที่ที่ไอ ผนังบ้านน่ะเขาเขียนเลขแบบนี้ไว้
อืมเขียนแบบนี้
เขียนแบบนี้เลย
เออกี่เขียนมาอย่างนี้ก็เลย
พี่นางก็เคยเลยเขียนมันนี้เนาะเขียนตามเนาะ
เขียนตามไว้ว่า ก็ ถ้าจริงๆอ่ะบ้านเลขที่ตัวเองน่ะหกสิบเจ็ด
ค่ะอืม
แต่เขาเขียนมาแบบนี้เราจะตีเป็น
เจ็ดหกบ่
เจ็ดหกก็ได้
หกเจ็ดก็ได้เนาะ
หรือว่า เจ็ดศูนย์มันจะมาอีกเหรอแบบนั้นก็ได้เจ็ดหกเจ็ดศูนย์
ไม่รู้ จ้ะ
เจ็ดเก้าด้วย
เจ็ดเก้าก็ได้นั่นแหละปัญหาตรงที่ว่าเราต้องมาตีเอาอันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเขา เขียนมาอย่างนี้เออเนี่ยเขาทำมาแบบนี้เลย
เขียน
อืมก็ก็ก็เลยมาเขียนตามตามที่
จ้ะ
แต่บ้านเลขที่ตัวเองน่ะหกสิบเจ็ดใช่
ฝัน
ค่ะอ๋อ
อันนี้เขียนตามความฝันที่จริงเขาจะทำตัวใหญ่กว่านี้
จ้ะ
เขียนเห็นชัด
จ้ะอืม
อืม
สงสัยจะเป็นบ้านเลขที่แล้วมั้งพี่นาง
ก็
เนาะ
นั่นแหละอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อน เล็กจ้านะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาจ้าเป็นคนมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อืม
อืมก็เลยนั่นแหละ <laughs> ก็แค่นี้อันนี้หนึ่งเก้า
ค่ะหนึ่งเก้า
จ้ะ กับความฝันเนาะ
อืม จากความฝัน
ค่ะ
เป็นแนวทางก่อนเนาะ
ก็
ค่ะ
จะเป็นแนวทางก่อน
ค่อย
เดี๋ยวค่อยมาโค้งสุดท้ายอีก
ก็ โค้งสุดท้ายก็ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
จะ ก็ฝันอันนี้ฝันเมื่อตอนวันวันที่ไปนอนที่บ้านวันที่สี่เพราะว่าไหว้วันที่ห้า ไหว้วันที่ห้าแล้วก็มาฝันฝันว่า เห็นเขาถือองุ่นสองพวง
ค่ะ
แต่ความฝันอ่ะมันจำไม่ได้เห็นเขาถือเลยนะเห็นเขาถือมาให้เราดูเลยนะเหมือน
อืม ค่ะ
จ้ะ
เขาได้รับได้กินนะ
ค่ะอืม
อืม
เพราะว่าว่าวันนั้นเราไหว้องุ่นสองพวงมีพวงเขียวกับพวง
อืม ดำ
องุ่นม่วงนะ
จ้ะ
ค่ะ มี เอฟ ซี โอนเงินมา <laughs> พอพูดวันนี้เนาะพี่นาง
พี่นางไม่รู้เนาะ
จ้าไม่รู้
<laughs> แต่เราเราฝันก่อนนะกินเล่าให้ฟัง
ค่ะ
จ้ะ
นั่นแหละ
ไอเราก็เลยว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมเนาะแต่ว่าเราเอามาตีเป็นความฝันเราไม่ได้คิดอะไรเยอะจ้ะ
จ้า
จ้ะเอามาตีเป็น
ค่ะ
เอฟซีจาก
ตัวเลขเนาะ
เป็นตัวเลข
สมุทรสาคร ชื่อสิตายุ
จ้ะก็
ค่ะโอนมาห้าร้อย
ขอบคุณมากๆให้เฮงๆอีก
จ้า ค่ะขอให้รวยอีกเนาะ
ให้ได้เลข เลขที่เราพูดขอให้ถูกขอให้ตรงเหมือนเดิม
ค่ะ ขอให้ตรงขอ
จ้ะ
จ้ะ
ให้เข้าเนาะ
พี่เขาบอกว่า เอาแม่นๆนะอ่า <laughs> ได้แน่นอนค่ะได้แน่นอน
<laughs> แม่นๆจ้า
ถ้ามาตรงนี้ได้แน่นอนนะคะ
เข้าทุกงวด
เข้าแน่นอนเนาะเข้าทุก
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาใส่ตัวไหนเนาะ
งวดเนาะ จ้ะ
ค่ะ
ก็เป็นเลขความฝัน
เมื่อกี้จากเมื่อกี้พี่นางได้กี่ใบคะ
ได้ สองใบ
สองใบ
จ้ะ
อืม
เก็บเอาไว้
จ้ะ
เก็บเอาไว้สองใบ
ค่ะ
เก็บเอาไว้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็
ศูนย์เจ็ด อืม
เลขฝันแหละเพราะว่า
จ้ะ
วันหวยออกเนาะเรา เราฝันว่าเอาจ้าเข้านะกลัวมันจะมาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
จ้ะ พี่นางได้พูดอยู่ในคลิปใช่ไหมคะ
พูดเพราะว่าพูดเพราะว่าเอามันมันเจ็ดสี่แล้วก็เลยเอาศูนย์มาเติมใส่
พูดอยู่เนาะ
ค่ะอืม
อืม
คือใจตัวเองก็ชอบเจ็ดศูนย์แหละ
จ้ะอืม
แต่ก็บอกบอกไอ้บอก
เสียดายสมุด
เอฟ ซี ไปว่าให้จับคู่เอาให้ให้ให้จับเอาชอบตัวไหน
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่เลขเมื่อกี้ฝันมันเป็นเลขเข้าเลขลอตเตอรี่หมดเลยทั้ง
อืม
อืม
เก้าหนึ่งมัน หนึ่งเก้าหกหกเก้าหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าหลวงตาเขาให้หุงข้าวเราก็ตีไปหนึ่งห้าเก้า
จ้ะ
อืม
เลขเยอะแต่มันเข้า
เข้าอยู่เนาะ
เข้าทุกตัวเลย
จ้ะเข้าทุกตัว
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แบบ จับให้ว่าเน้นๆอย่างนั้นอย่างนี้นะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็ให้เขาไปเลือกเอาเองเนาะพี่นาง
จ้ะ เราก็ให้ไปเลือกเอาเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรา
จ้ะ
เราก็พูด
บอกแล้วว่าเราไม่รู้เนาะว่าตัวไหนมันจะมาจะออก
จ้ะ
จ้ะ
เนาะ
ไม่รู้แต่ก็ชอบ
ก็ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นเนาะ
ตัวเองก็ว่าก็ชอบอยู่นะเจ็ดศูนย์ก็พอออกก็ยังได้พูดอยู่
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้จับคู่ให้
อืม
จ้ะ
จ้ะอืม
จ้ะ ตัวเองก็ไปดึงไว้เพราะว่าฝันเห็นเอาจ้าเข้ามานานๆจะฝันเห็นท่านทีหนึ่ง
อืมค่ะ
จ้ะ
เอาจ้าชื่อเอาจ้าซิงจ้ะนะ
จ้ะ
จ้ะ
ชั่วโมงเอาจ้าซิงเราก็เจ็ด
จ้ะ
อืม
ศูนย์แล้วเนาะแกตายแล้ว
จ้ะ
จ้ะ
จ้ะอืม
ก็ดึงลอตเตอรี่ไว้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ
เลขพี่แนงเขาก็เข้าห้าศูนย์เก้าตรงเป๊ะเลย
จ้ะ ตรงเลย
ตรงสามตัวตรงเดี๋ยวต้องตาม
ได้
แต่ไม่ได้ซื้อ
พี่แนง
สามตัวโต๊ด
หวยตัวเองก็ไม่ได้ซื้อ
เขาไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมคะ
ไม่
สามตัวโต๊ดเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางของพี่นางนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ต้องตามพี่นางอีกโค้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เฮงๆอีกค่ะ
สวัส
จ้ะ
รวยๆด้วยกัน
เนาะขอให้
จ้ะ
เอฟ ซี ถูกอีกเนาะพี่
ให้ถูกค่ะอยากให้ถูกทุกคนละค่ะ
ดีถูกกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
ทั้งคนซื้อคน
คน
คนขายทั้งคนถ่าย
จ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ